สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการคุณผู้ฟังครับในวันนี้นั้นผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะน้องๆที่มีความใฝ่ฝันเนี่ยนะครับอยากจะเป็นทหารและก็อยากจะมีวิชาชีพติดตัวด้วยนะครับจากการประชาสัมพันธ์นะครับการรับสมัครบุคคลเพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารประจำปีการศึกษา 2565 นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของทางโรงเรียนช่างฝีมือทหารเองก็ดีนะครับทาง Facebook ของทางโรงเรียนช่างฝีมือทหารทาง YouTube นะครับหรือว่าสื่อช่องทางในการประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยนะครับทำให้น้องๆเองก็ดีนะครับแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับในวันนี้นั้นเราก็เลยได้เชิญนะครับทางด้านของพันเอกศักดาวุฒิกุมารสิงห์นะครับท่านเป็นรองผู้บัญชาการโรงเรียนช่างฝีมือทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศมาแนะนำครับในเรื่องราวเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การคัดเลือกนะครับน้องๆที่จะเข้าไปเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารเนี่ยจะมีเกณฑ์การสอบอย่างไรโอกาสทางการศึกษาเป็นอย่างไรรวมไปถึงสิทธิต่างๆนะครับของน้องๆแล้วก็คะแนนพิเศษที่หลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะคะแนนพิเศษต่างๆที่จะได้มาเนี่ยได้อย่างไรนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับท่านอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านพันเอกศักดาวุฒิครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านพิธีกรนะครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับ
ครับก่อนอื่นเลยครับท่านครับผมขออนุญาตเรียนถามถึงเรื่องของการสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารประจำปีการศึกษา 2565 ในปีนี้เนี่ยนะครับว่ายังคงใช้หลักเกณฑ์เหมือนในปีที่มันผ่านมาหรือเปล่านะครับอย่างเช่นเรื่องของการสอบภาควิชาการทดสอบสมรรถภาพร่างกายหรือว่าตรวจร่างกายอะไรแบบนี้ครับท่านครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณสิทธิชัยนะครับที่ให้โรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับได้มีโอกาสมาชี้แจงให้กับน้องๆผู้ที่สนใจอยากเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารนะครับได้รับทราบเนื่องจากว่าในช่วงนี้เป็นการรับสมัครน้องๆที่สนใจนะครับเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหาร
อืม ครับ
นะครับก็เรียนให้ทราบว่าโรงเรียนช่างฝีมือทหารนั้นนะครับเราก่อตั้งมาแล้ว62ปีซึ่งเมื่อวันที่18มกราคมที่ผ่านมานี้นะครับก็ครบ62ปีพอดีถ้าเป็นคนเราก็ถือว่าเป็นผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร
เข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะฮะอืมครับ
ครับ <laughs> วัยรุ่นตอนปลายครับ
ใช่ครับ <chuckles>
ครับซึ่งเปิดหลักสูตรการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช
ครับ
นะครับโดยแบ่งนักเรียนออกเป็น2ภาคคือภาคปกติและภาคสมทบ
ครับ
นะครับในลำดับแรกผมขอพูดถึงภาคปกติก่อนนะครับ
อืมครับ
สำหรับนักเรียนภาคปกตินั้นนะครับเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วนะครับจะได้รับคุณวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช
ครับ
นะครับและทางราชการจะบรรจุเข้ารับราชการในกองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศรวมถึงกองบัญชาการกองทัพไทย หรือว่าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับ
อืม ครับ
โดยมีอัตราเงินเดือนขั้นต้นระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครับ
ครับ
เมื่อเข้ารับราชการแล้วสามารถเข้าศึกษาต่อในวิทยาลัย หรือว่ามหาวิทยาลัย หรือสถาบันอื่นๆ โดยขออนุญาตจากหน่วยต้นสังกัดที่รับราชการอยู่นะครับ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วนักเรียนภาคปกติก็จะได้รับการบรรจุนะครับสำหรับผู้ที่มีผลการเรียนดีเด่นนะครับ
อืม
จำนวน 3 นาย
ครับ
จะเข้าไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกต่อไปครับ
อืม โอ้นี่นะครับก็คือน้องๆภาคปกตินะครับแหมมีในเรื่องราวของการที่จะมีอาชีพที่รองรับในอนาคตด้วย
ใช่ครับ
มีวิชาชีพแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังมีโอกาสก้าวหน้าเติบโตด้วยนะครับ
ใช่ครับนั่นคือในส่วนของภาคปกตินะครับ
ครับ
ต่อไปจะเรียนให้ทราบในส่วนของภาคสมทบ
อืมครับ
ในส่วนของภาคสมทบนี้นะครับเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วนะครับไม่มีข้อผูกพันใดๆกับทางราชการนะครับ
อืม
จะได้รับคุณวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชเช่นเดียวกับภาคปกติครับ
ครับ
สามารถเข้าศึกษาต่อในวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหรือว่าสถาบันการศึกษาอื่นๆได้โดยโรงเรียนช่างฝีมือทหารได้ทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือกับสถาบันอื่นๆนะครับเช่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ครับ
โดยการทำบันทึกนี้นะครับนักเรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนช่างฝีมือทหารนั้นที่มีผลการศึกษาดีและอยู่ในเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือกำหนด
ครับ
ก็จะได้เข้าศึกษาต่อในคณะหรือวิทยาลัยต่างๆของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าอีกด้วยนะครับ
อืม ครับก็คือมีโควตานะครับสำหรับในส่วนของเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือด้วยนะครับ
ครับใช่ครับ
อืมครับ
นอกจากนั้นแล้วนะครับน้องๆที่ไม่ศึกษาต่อนะครับ
ครับ ครับ
เขามีความประสงค์ที่อยากออกไปทำงานหารายได้ช่วยครอบครัวนี้เรายังมีนะครับโรงงานมีบริษัทมีห้างร้านในภาคเอกชน
อืม ครับ
หรือองค์การต่างๆในรัฐวิสาหกิจนะครับ
ครับ
ทั้งนี้โรงเรียนช่างฝีมือทหารเรามีเครือข่ายศิษย์เก่านักเรียนช่างฝีมือทหาร
อืม
ที่มาให้คำปรึกษาและแนะนำอาทิเช่นการไฟฟ้านครหลวง
ครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการบินไทยการท่าอากาศยาน
ครับ
การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยและบริษัทโตโยต้าเป็นต้นนี่ครับมีมากมายเลยครับ
อืม ครับแล้วในส่วนของโอกาสในการเข้ารับราชการของน้องๆในส่วนของภาคสมทบล่ะครับท่านครับจะมีโอกาสบ้างไหมครับ
ตรงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสเลยสักทีเดียวนะครับ
อืมครับ
จะไม่เหมือนน้องๆภาคปกติ
ๆครับ
นะครับแต่ถ้าหากว่าทางราชการมีความต้องการเพิ่มเติม
ครับ
นอกเหนือจากภาคปกติที่เรามีอยู่แล้ว
อืม
น้องๆเหล่านี้ที่เป็นภาคสมทบนี้ก็จะได้รับโอกาสนั้นเช่นเดียวกันครับ
ครับแล้วสำหรับในส่วนของการรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกนะครับสอบเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารในปีนี้เนี่ยนะครับหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ขอบคุณมากครับน้องๆหลายๆคนสนใจนะครับว่าตัวเองอยู่ในหลักเกณฑ์นั้นหรือเปล่านะครับ
ครับ อืมครับ
อันนี้ก็ขอเรียนให้ทราบว่าสำหรับการรับสมัครบุคคลเพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารภาคปกติในปีการศึกษา 2565 นี้นะครับ
ครับ
ยังคงมีหลักเกณฑ์เหมือนในปีที่ผ่านมาครับก็คือจะเปิดรับสมัครน้องๆที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามระเบียบของกองบัญชาการกองทัพไทยว่าด้วยการคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารพ.ศ.
อืม ครับ
2553 โดยสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหรือว่าม.3 นะครับตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการหรือเทียบเท่า
ครับอืม ครับ
และมีผลการศึกษาคะแนนเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตรไม่ต่ำกว่า 2.00 ครับ
อืมครับ
เป็นชายโสดด้วยนะครับ
ครับ
มีสัญชาติไทย
อืม
อายุไม่ต่ำกว่า 15 ปี และไม่เกิน 18 ปีบริบูรณ์ครับ
ครับ
โดยนับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนของปีที่จะเข้ารับการศึกษาครับ
ครับ
โดยปีการศึกษา 2565 นี้น้องๆครับฟังให้ดีนะครับ
อืม
จะรับผู้ที่เกิดตั้งแต่ 1 เมษายน
ครับ
2547 จนถึง 31 มีนาคม 2550 ครับ
ครับหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะต้องเกิดช่วงไหนอายุเท่านี้แล้วจริงแต่ว่าเกิดเลยช่วงนี้หรือว่าก่อนช่วงนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับท่านครับ
ต้องอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนั้นนะครับคือส่วนผู้ที่เป็นข้าราชการกลาโหมพนักงานราชการหรือลูกจ้างในสังกัดกระทรวงกลาโหมนั้นนะครับอายุไม่เกิน
ครับ ครับอันนี้ ครับ
21 ปีบริบูรณ์ครับ
ครับ
ไม่เกิดก่อนปีพ.ศ. 2544 นั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับคุณสิทธิชัย
อืม ครับ
จะต้องมีหนังสือรับรองจากต้นสังกัดอนุญาตให้สมัครสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหาร
อืม
มาแสดงด้วยนะครับ
ครับก็ไป2หลักเกณฑ์ด้วยกันนะครับสำหรับน้องๆที่เป็นบุคคลทั่วไปนะครับแล้วก็รวมไปถึงส่วนที่เป็นข้าราชการกลาโหมพนักงานราชการนะครับแล้วก็ลูกจ้างในสังกัดของกระทรวงกลาโหมนั่นเองนะครับ
ใช่ครับน้องๆครับถ้าหากว่าฟังไม่ทัน
อืม อืม
หรือว่าไม่รู้จะไปถามใครครับ
ครับ
รายละเอียดการรับสมัครเพิ่มเติมนั้นนะครับจะอยู่ในระเบียบการรับสมัครบุคคลเพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารภาคปกตินะครับ
อืม ครับ
โดยสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ www.mtts.ac.th ครับผม
อืมครับอันนี้ในส่วนของภาคปกติและในส่วนของภาคสมทบล่ะครับท่านครับมีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับสำหรับน้องๆในส่วนภาคสมทบนะครับที่จะสมัครเป็นนักเรียนภาคสมทบของโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ
ครับ
ยังคงมีหลักเกณฑ์เหมือนในปีที่ผ่านมาครับก็คือจะเปิดรับสมัครผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามระเบียบของกองบัญชาการกองทัพไทยว่าด้วยนักเรียนช่างฝีมือทหารภาคสมทบพ.ศ. 2553 ครับ
ครับ
โดยสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นก็คือม.3 นั่นเองครับ
ครับ
ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการหรือเทียบเท่าและมีผลการศึกษานะครับเฉลี่ยตลอดหลักสูตรไม่ต่ำกว่า 2.00 เช่นกันครับ
ครับ
และจะต้องเป็นชายโสดหรือหญิงโสด
อันนี้มีความแตกต่างเพราะว่าภาคปกติจะเป็นชายโสดอย่างเดียวแต่ในภาคสมทบคือรับน้องๆที่เป็นผู้หญิงด้วย
ครับ ผู้หญิงด้วยครับน้องๆภาคสมทบนี่เปิดโอกาสให้น้องๆผู้หญิงได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาเป็นนักเรียนของโรงเรียนช่างฝีมือทหารด้วยครับ
ครับ อืม อืมครับ
ต้องเป็นหญิงโสดนะครับ
ครับอื
<laughs> สัญชาติไทยอายุไม่เกิน
ม
22 ปี
ครับ
นะครับก็คือไม่เกิดก่อนปีพ.ศ.
2543 นั่นเองครับ
ครับ
ส่วนที่เป็นข้าราชการพนักงานราชการของส่วนราชการต่างๆนั้นจะต้องอายุไม่เกิน
อืม
25 ปีนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คืออายุเพิ่มขึ้นนิดนึง
ครับอืม
นะครับ ก็คือไม่เกิดก่อนปี 2540 ครับ
ครับ
โดยทั้งนี้จะต้องมีหนังสือรับรองจากต้นสังกัดอนุญาตให้สมัครสอบคัดเลือกมาแสดงด้วย
ครับ
รายละเอียดการรับสมัครนั้นก็คงเป็นเหมือนกับนักเรียนภาคปกตินะครับก็คือ
อืม
สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของโรงเรียนช่างฝีมือทหารครับ
ครับ
ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ www.mtts.ac.th ครับ
ครับเข้าไปในเว็บไซต์ได้
หรือว่าจะโทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 02 930 3480 ครับ
ครับ
และอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 02 930 3489 ครับ
ก็สามารถที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติมได้ทีนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่หลายๆคนสงสัยกันครับท่านครับเรื่องเกี่ยวกับคะแนนพิเศษแหละครับในการสอบเนี่ยนะฮะว่าเอ๊ะได้อ่านระเบียบการเรื่องของการรับสมัครสอบมีหัวข้อเกี่ยวกับคะแนนพิเศษด้วยก็อยากจะเรียนสอบถามว่าคะแนนพิเศษนี่มีอะไรบ้างและผู้ที่จะได้รับคะแนนพิเศษเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับ ครับขอบคุณครับอันนี้เป็นน้องๆสนใจมากเลยนะครับว่าตัวเองจะมีคะแนนพิเศษอะไรเท่าไหร่หรือเปล่า
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับ
นะครับฟังทางนี้นะครับสำหรับคะแนนพิเศษนั้นนะครับหรือสิทธิพิเศษจะมีผลเฉพาะการสอบของน้องๆภาคปกติเท่านั้นนะครับ
ภาคปกติเท่านั้นครับอืม
ใช่ครับโดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ
ครับ
ถ้ามีหนังสือรับรองแสดงว่าผ่านการสอบวิชาทหารหรือที่เรียกว่ารด.นะครับ
ครับ
ตามหลักสูตรการฝึกวิชาทหารของกระทรวงกลาโหมตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร
ครับ
รด.ชั้นปีที่1ปีที่2และชั้นปีที่3 นะครับก็แล้วแต่นะครับจะเพิ่มคะแนนให้ร้อยละ2ร้อยละ3และร้อยละ4ตามลำดับครับ
ครับ ครับ
ของคะแนนรวมภาควิชาการ นะครับยกตัวอย่างเช่น
อืม ครับ
สำเร็จการศึกษารด.ในชั้นปีที่
ครับ
3นะครับจะได้รับคะแนนเพิ่ม16คะแนน
ครับ
นะครับจากคะแนนสอบภาควิชาการ400คะแนนครับ
ก็คือ100คะแนนเนี่ยได้เพิ่ม4คะแนนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคะแนนสอบวิชาการ400คะแนนก็4
ใช่ครับ
4 16ก็คือได้คะแนนเพิ่ม16คะแนน
16คะแนนครับก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ
อืม เยอะอยู่นะครับ
ไม่น้อยครับ
ครับแล้วนอกจากนั้นล่ะครับท่านครับมีหลักเกณฑ์อื่นอีกบ้างไหมครับ
หลักเกณฑ์ที่2นะครับฟังให้ดีครับน้องๆครับหนังสือรับรองแสดงว่าเป็นบุตรของทหารข้าราชการหรือลูกจ้างซึ่งได้กระทำหน้าที่ในระหว่างเวลาที่มีการรบหรือการสงครามหรือมีการปราบจลาจล
ครับ ครับ
หรือในระหว่างที่มีพระบรมราชโองการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับตัวอย่างเช่น
อืม
ผู้ที่รับราชการทหารตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2534 จนถึง 1 เมษายน 2558 นะครับ
ครับ
จะมีรายชื่อในประกาศกฎอัยการศึกซึ่งมีสิทธิ์ได้นับเวลาราชการเป็นทวีคูณตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการเหล่านี้นะครับจะให้เพิ่มร้อยละ
อืม อือืม
ของคะแนนรวมทั้งสิ้นครับ
ครับโอ้ก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกันนะครับและหลักเกณฑ์อีกหลักเกณฑ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเห็นว่าถ้ามีหนังสือรับรองแสดงว่าเป็นบุตรของทหารข้าราชการหรือว่าลูกจ้างที่ประสบอันตรายถึงทุพพลภาพในขณะปฏิบัติหน้าที่หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมีในส่วนของคะแนนพิเศษแบบนี้ยังไงบ้างไหมครับท่านครับ
อันนี้เราก็มีคะแนนช่วยเหลือเช่นกันครับเราเนื่องจากว่ามีคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆหลายๆคนนะครับ
ครับ อืม ครับ
ที่ปฏิบัติภารกิจแล้วก็ได้รับอันตรายจนถึงทุพพลภาพนะครับ
ครับ
ในเคสนี้นะครับจะต้องมีหนังสือรับรองแสดงว่าเป็นบุตรของทหารข้าราชการหรือลูกจ้างซึ่งต้องประสบอันตรายถึงทุพพลภาพในขณะปฏิบัติราชการในหน้าที่
อืม ครับ
หรือถูกประทุษร้ายเพราะเหตุกระทำการตามหน้าที่หรือต้องบาดเจ็บถึงตายเพราะเหตุนั้นนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งได้รับบำเหน็จบำนาญพิเศษหรือได้รับเงินค่าทำขวัญหรือบำเหน็จพิเศษตามข้อบังคับหรือระเบียบของทางราชการหรือบุตรของผู้ที่ได้รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา
ครับ ครับ
เข็มกล้าหาญหรือเหรียญกล้าหาญนะครับจะเพิ่มให้10%ของคะแนนรวมทั้งสิ้นครับ
อืม โอ้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักเกณฑ์นะครับในช่วงท้ายนี้ท่านอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมในส่วนของการรับสมัครในครั้งนี้บ้างครับท่านครับ
อยากจะฝากไปถึงผู้ปกครองนะครับรวมทั้งผู้ที่สนใจรวมถึงน้องๆนะครับที่อยากเข้ามาเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารนะครับว่าโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับการเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหาร
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคปกติและภาคสมทบนั้นนะครับ
ครับ
ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์
ครับ
นะครับเราเปิดรับสมัครนะครับทางเว็บไซต์ของโรงเรียนช่างฝีมือทหาร
ครับ
นะครับ www.mtts.ac.th เท่านั้นนะครับ
อืม ครับ
และขอเน้นย้ำให้ผู้สมัครนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องทางเว็บไซต์ของโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ
อืม
เนื่องจากว่ากำหนดการต่างๆนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันนี้ซึ่งน้องๆทุกคนนะครับรวมทั้งคุณสิทธิชัย
ครับ อืม
คงทราบกันดีอยู่แล้วว่าปัจจุบันนี้ก็สร้างความ
ใช่ครับ เขาเรียกว่าเดือดร้อนอะนะครับ <chuckles>
เดือดร้อนให้กับน้องๆหลายๆท่านเองนะครับที่เดินทาง
ครับ ครับอาจจะลำบากในการที่จะต้องเดินทางข้ามจังหวัดหรืออะไรต่างๆด้วยนะ
ใช่ครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากไปยังผู้ปกครองและน้องๆทุกคนนะครับซึ่งเราไม่มั่นใจว่าอาจจะมีใครที่ไม่หวังดีนะครับไปแอบอ้างสามารถที่จะฝากบุตรหลานเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารได้
ครับ
นะครับโดยการขอรับเงินขออะไรต่างๆซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับปัจจุบันสถานการณ์เงินทองก็หายาก
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็เรียนให้กับคุณพ่อคุณแม่รวมทั้งน้องๆนะครับว่าไม่มีใครช่วยเหลือบุตรหลานของท่านได้
ครับ
นอกจากตัวบุตรหลานของท่านเองตัวน้องๆเองเท่านั้น
อืม ครับ
นะครับจงเตรียมตัวให้พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของวิชาการการเตรียมความพร้อมของร่างกาย
ครับ
นะครับที่จะเข้าสอบการแข่งขันแล้วก็อย่าหลงเชื่อผู้ที่แอบอ้างหรือเรียกรับเงินในทุกกรณีเด็ดขาดนะครับขอเรียนให้ทราบนะครับว่านั่นคือการหลอกลวงหากท่านทราบพฤติกรรมหรือผู้ที่แอบอ้าง
อืม ครับ
ในการทุจริตการเรียกเงินดังกล่าว
ครับ
นะครับสามารถแจ้งมาที่หมายเลขโทรศัพท์ตามที่ผมได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับ
อื ครับก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางด้านของพันเอกศักดาวุฒิกุมารสิงห์รองผู้บัญชาการโรงเรียนช่างฝีมือทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศที่ร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ